เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมน้อง Blacksmith ธาตุแสงเนาะ4ดาวนะครับที่กำลังจะเข้า ในวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็จะมีดันนะครับเข้ามาช่วง 11 โมงนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะช่วงค่ำๆผมน่าจะมาทำทีมลงให้นะเพราะว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะติดงานนะครับก็เดี๋ยวมาทำช่วงค่ำๆเนาะตัวนี้เป็นสายสนับสนุนนะครับเพื่อนๆนะก็นาริวิว40นะครับ base HP 1215 Attack 593 แล้วก็ Defense 703 Speed 100 นะครับบุกมาก็ได้ skill ผู้นำขึ้นมาเนาะนะครับผม อ่ะมาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับ skill ที่1เนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูนะครับมีโอกาส 30% ที่ทำให้ศัตรูมึนงงนะหรือว่าติด stun 1 turn นั่นเองเนาะนะครับอัพเต็ม damage แรงขึ้นแล้วก็ เอฟเฟกต์ลดพลังนะครับบวกเข้าไป 30 เนาะก็เท่ากับว่ามีโอกาส 60% นะที่จะติด stun จากท่า1นะครับ ท่า2เนี่ยนะเป็นการนะครับ เพิ่มพลังโจมตีเนาะและพลังป้องกันนะครับโดยน้องเนี่ยจะเอาค้อนที่ถืออยู่นะฮะตีเข้าไปที่ทั่งนะครับก็ถ้าเกิดว่าตีแล้วมันติดเอฟเฟกต์คำว่า Great ขึ้นมานะก็คือโชคดีนะก็จะมีโอกาสอีก 30% นะครับที่จะเพิ่มพลังป้องกันนะแล้วก็ buff ดาบเนี่ยนะครับเป็น3 turn ก็คือจาก2อาจจะเป็น3ถ้าเกิดติด Great นะแล้วก็นะครับจะสร้างเกราะขึ้นมาด้วยนะดูซับ ความเสียหาย3 turn นะครับก็เท่ากับว่าจะมี3 buff เลยนะถ้าติด Great นะครับ ก็โดยในส่วนของเกราะเนี่ยจะเป็นไปตามสัดส่วนเลเวลของตนนะครับ อัพเต็มเหลือ cooldown แค่3 turn อันนี้คือสำคัญมากต้องอัพให้เต็มนะแล้วก็นะครับ skill highlight หรือว่า skill ultimate นะครับเป็นการลด cooldown ของ skill พวกทุกตัวนะ ลง1 turn นะครับก็ อย่างเพื่อนเราอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่ามี cooldown นะครับอีก2 turn เนี่ยจะได้ใช้ skill นะถ้าเกิดว่าติดท่านี้เนาะก็จะลดไป1 turn นะครับก็คล้ายๆอารมณ์เพนกวินลมอะไรประมาณนั้นที่ลด cooldown ให้เพื่อนนะครับแล้วก็ เพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์ debuff นะครับอีก1 turn อย่างเช่น สมมุติว่าคุณมี buff ดาบ2 turn นะ ติดกดท่านี้ไปก็จะ buff ดาบจาก2ก็จะกลายเป็น3นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าติด Great เนาะนะครับก็จะลด cooldown ของ skill ทุกตัวอีก1 turn นะครับแล้วก็ยังเพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์ debuff ลงอีก1 turn นะครับก็พูดง่ายๆคือถ้า skill 2 3 ติด Great เนี่ย ก็จะเพิ่มโอกาสอีกให้อีกนะครับไอ้อย่างละ1 turn เนาะแล้วก็อัพเต็ม cooldown อยู่ที่5 turn นะครับ Leader Skill เป็นการเพิ่มพลังให้กับ monster ธาตุแสงในทีม 40% นะครับก็เรียกง่ายๆว่าเป็นตัวสายสนับสนุนเนาะนะครับ ในส่วนของ rune นะครับก็ใส่ได้หลากหลายแบบนะไม่ว่าจะเป็น Extra Turn นะครับกับวิวก็ได้เผื่อว่าไปตีคนเนาะนะฮะก็จะเป็น speed HP HP นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับก็ จะทำให้น้องเนี่ยนะมีวิวในการป้องกันนะหรือว่าจะใส่เป็นวิวกับพืชนะครับหรือจะใส่เป็นวิวกับไฟก็ได้เหมือนกันเนาะหรือว่าถ้าเกิดไปลงดันเนี่ยอาจจะใส่เป็นไฟล้วนก็ได้ช่วยเพิ่ม damage ในทีมนะครับการใส่ไฟล้วนก็จะเหมือนประมาณนี้ฮะก็คือใส่ไฟไปหมดเลยนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยนะ สองเซตนะเพิ่ม attack 8%นะก็จะใส่ไปหมดเลยก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู content ตีคนก่อนแล้วกันเนาะนะครับผมก็เลยเลือกใส่เป็น วิวนะครับวิวกับ เนี่ย speed ให้ PHP นะครับเน้นถึกๆเนาะ โอ้แล้วก็กิวชนะแล้วด้วยครับเพื่อนๆนะครับกิวชนะเดี๋ยวเราไปรับกล่องกันนิดนึงนะครับในส่วนของกิวเอากล่องนี้แล้วกันนะกล่องสุดท้ายเผื่อได้ของดีเขาบ้าง ขอแสงมืดสักใบมานะฮะโอ้โหทุกคนสกอร์ไม่ได้เลย นะครับขายแล้วกันเนาะนะครับ rune พวกนี้ส่วนใหญ่ก็ ยากนะที่แบบเจอสวยๆนะก็ถือว่ากล่องเกลือนะเปิดไปเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเนาะการเล่นนะครับ มันมีทั้ง buff ดาบ buff defense แล้วก็สามารถรี cooldown ให้เพื่อนได้เนาะนะครับผมก็ถือว่าเป็น skill ที่แจ่มเลยเดี๋ยวผมลองมาเข้าบ้านหน่อยดี เดี๋ยวเรามาเข้าบ้านนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเรามาเข้าบ้านนี้แล้วกันเนาะโดยที่เราจะใช้คอร์สนะครับ ไปเล่นกับตัวที่มี buff defense buff defense มีอะไรบ้างเพื่อนๆก็พวกเนี่ยคอนแฟงก็ได้นะแต่คอนแฟงอ่ะข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับคอนแฟงข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคุณใช้ตัวเนี้ย ผมว่าคุณไปใช้พวกคอนลมไปใช้พวกคูลมเนี่ย ถ้าจะเล่น combo เนี่ยเผื่อไปใช้พวกคูลมดีกว่าเพราะว่ามันโยนได้เนาะแล้วก็มี buff defense เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็โดน stun ด้วยนะครับผมถ้าเป็นคูมาถึงปุ๊บโยนปั๊บนะเก็บได้ศพหนึ่งอะไรประมาณนี้อ่ะ ลองตีให้ดูนะนี่นะครับตีทั่งเข้าไป เรียบร้อยอันนี้คือไม่ได้เล่นนะ ก็อย่าง combo เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าคอนแฟงดีกว่านะครับ ถ้าเป็น combo อื่นเนาะก็จะมีพวกอีฟิตน้ำที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นมากเลยนะอีฟิตน้ำเพราะว่า อีฟิตน้ำเนี่ยนะครับถ้า3 passive เนี่ย cooldown มันไวขึ้นด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเราเอาน้องมาลด cooldown เนี่ยนะครับก็จะยืนได้นานขึ้น เพื่อนๆอาจจะใส่เป็นดูดเลือดก็ได้นะสำหรับอีฟิตนะครับ หรือจะเล่นเป็น EX ก็ได้นี่นะก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็น EX นะครับ skill เต็มด้วยนะนี่โต้กลับนะครับ ตัวนี้ใส่โต้กลับก็ได้บิวก็ได้เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เล่นก็เป็นแพนด้าได้นะครับ แพนด้าก็ถึกนะครับแล้วก็มี ได้ buff defense ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองกดท่านี้เข้าไปนะโดนลบโอ้โห stun ไปซะก่อนนะยังไม่ทันได้เล่นเลยทุกคน แล้วก็ยิงไปเลยครับผม อันนี้คือขนาดเราใส่วิวมานะ ขนาดเราใส่วิวมานะครับดูว่าเกตหรือเปล่านะฮะ อันนี้คือกรณีที่ไม่เกตนะก็จะติดประมาณนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็ฮิวนะครับผมแล้วก็ ท่านี้ลด cooldown ครับผมท่านี้ลด cooldown นี่นะติดเกตไหมอันนี้ติดเนาะนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปครับผมนี่มี buff ดาบด้วยนะ โอ้แต่ออกไฟตัวนี้นะครับ rune stun ทำงานดีเหลือเกิน เนี่ยก็จะลงประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดเล่นเนี่ยผมมองว่า เป็นพวกตัวฮิวอย่างโทเทมอะไรพวกเนี้ยก็จะค่อนข้างดีกว่าเพราะตัวเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีฮิวเนาะนะครับแต่ถามว่า Guild War Sig War เล่นได้ไหมก็อาจจะต้องเล่นได้เป็นบางบ้านบาง combo นะครับ อันนี้ก็ buff เข้าไปนะฮะ นี่เรียบร้อยตุย <laughs> อ่ะพอเล่นได้แต่ว่ายากนะสำหรับ Guild War Sig War เนาะนะครับ ส่วนเรื่องของการลงดันเนี่ยเดี๋ยวผมใส่เป็น rune นี้ก็ได้หรือใครจะใส่เป็น rune ไฟก็ได้นะทุกคนนะ สิ่งที่เอาไปลงนะครับนั่นก็คือในส่วนของเนี่ยหนอนลงได้นะตัวนี้ลงได้นะเพราะว่า เอามายืนแทงด้วยนะครับแล้วก็มาลด cooldown ด้วยเพิ่ม buff damage ด้วยนะครับ นี่ฮะ หลายๆคนก็ถามว่าตกลงมันเก่งไหมมันไม่เก่งเหรอ skill มันดูดีใช่ skill มันดูดีจริงๆนะทุกคนนะเนี่ยแบบมีแต่บางที AI มันก็แปลกๆนะคือเพื่อนยังไม่ได้แบบใช้ skill เลย มันออก skill ลด cooldown มาก่อนเลยนะนะครับไม่รู้จะออกมาทำไมเนี่ย แล้วก็ buff ดาบ buff โล่เนาะนะครับมันแบบว่าใช้เฉพาะที่เหมือนกัน หรือใครจะไปลง3หัวก็ได้นะแต่3หัวผมว่าถ้าเกิดไปลงกับ3หัวเนี่ยบางทีธาตุไฟ ดูดีกว่าเหมือนกันนะไอ้ส่วนของคอนไฟนะครับหรือว่าถ้าเป็นมืดเนี่ยคือแจมเลยนะครับมืดใช้ง่ายกว่าเยอะนะเดี๋ยวไว้มารีวิวธาตุมืดให้ดูนะครับวันนี้มาธาตุแสงก่อน คืออ่าน skill อะดูดีแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันใช้ยากอย่าง Guild War Sig War อย่างเมื่อกี้นะครับ มันก็ใช้ค่อนข้างยากใช่ไหมถ้าเกิดเราจะไปเล่นกับทีมพวก ทีมตีแรงทำ defense พวกคอนแฟงเนี่ยคุณไปใช้พวกคูลม4ดาว monster ธรรมดาดีกว่า อย่างลงดันอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้เพราะมี buff ดาบ buff defense แล้วก็ สามารถลด cooldown ได้ด้วยนะครับอาจจะดีสำหรับที่นี่ที่หนึ่ง เนี่ยเห็นไหมเวลาโดนโจมตีก็โดนเบาลงเนาะแล้วก็ตีเขาแรงขึ้นด้วยเพราะได้ buff ดาบนะมี buff defense ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ โดยส่วนตัวผมก็มองว่า ธาตุแสงก็น่าจะลงพวกนี้แหละนอนสีที่เล่นได้เนาะนะครับที่ค่อนข้างแจ่ม Guild War Sig War จะเข้าได้บางบ้านแต่ว่ากิวที่ผมลองเข้ากิว One More Time เราเนี่ยนะคือแข่งทุกบ้านนะครับอย่างเพื่อนๆเห็นลื่นนี่ทำไมพี่ เข้าไปรีวิวแล้วลื่นต้องบอกว่านะครับคุณภาพของคนในกิวเนี่ยคือแบบ แบกตัวแบกทั้งกิวนะนะไม่เหมือนตัวแจกของผมนะครับบ้านเขาก็เลยแบบแน่นๆแข็งๆกันหน่อยนะครับ เอาไปลงได้เนาะหรือว่าจะเอาไปลงในส่วนของธาตุลมก็ได้นะครับ ธาตุลมก็ไปแทนเนาะตัวนี้นี่เดี๋ยวลองไปแทนดูนะ แล้วก็มี damage ไหมทีนี้พอเราไปแทนปุ๊บเราหา damage ลำบากกันทุกคน อ่ะหรือจะเอาแวมไฟออกก็ได้นะเราใส่ค้อนเข้าไปนะครับมันจะได้มี buff มีหลีก damage เนาะนะครับ ธาตุแสง นี่ไปยืนแถวหน้าแล้วไปแทงนะก็ได้เหมือนกันนะครับ เผื่อใครแบบผู้เล่นใหม่คิดไม่ออกจะไปลงที่ไหนดีอะลองมาเปิดใจลงหนอนก็ได้นะครับ หนอนก็อาจจะดูดี นี่มี buff defense ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี่ตีเข้าไปตัวไหนใส่ buff ดูดเลือดก็เรียกว่า ได้ค่อนข้างแรงนะนี่ครับผมแล้วก็จังหวะนี้ทำ damage กันเพลินเลยครับ มี buff ทั้งน้องด้วยแล้วก็ลด cooldown ด้วยนะครับ ผมเรียกว่า buff ดาบ3ตัวเลยนะดันนี้นะครับ นี่เห็นไหมเพิ่มนะครับอันนี้ไม่ติดเกณฑ์นะทุกคนนะ สังเกตนะถ้าเกณฑ์ขึ้นนะครับจาก buff ดาบ buff โล่นะ2 turn นะครับก็จะกลายเป็น3 turn เลยนะครับ ก็ถ้าลงดันพวกนี้เพื่อนๆใส่เป็นไฟดีกว่าทำให้ออกตัวแรกนะครับ เพราะว่าเผื่อที่น้องเนี่ยจะมา buff ดาบนะครับให้เรา เห็นไหมนี่ลด cooldown อีกแล้วเห็นไหมนะครับพอมีลด cooldown ใน dungeon เนี่ยมันก็ใช้ skill ได้รัวๆเนาะนะครับ นี่เรียบร้อยครับผมเป็นไงบ้างครับนี่ขนาดใส่เอียงนะถ้าเกิดใส่เป็น rune ไฟเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า damage พุ่งพล่านกว่านี้นะนี่ครับ ก็ถือว่าเอามาลงได้มาเล่นได้นะสำหรับใครที่แบบว่าขาดตัว support นะครับดีๆคอยช่วยลด cooldown นะครับผมส่วนเรื่องของ RTA เนี่ยโอ้โหผมมองว่า เล่นยากนะ RTA เนี่ยเป็นค่อนข้างยากเลยนะครับแล้วก็จาก monster เนาะ เอาเป็นธาตุแสงนะครับ นี่ก็มีคนใช้เหมือนกันนะทุกคนนะอยู่ประมาณเนี่ย rank 1ทองนะครับ rank 1ทองใช้เล่นกับอะไรบ้างใช้เล่นกับพวกทีม DK ลมเนาะนะครับ ถ้าเผื่อใครมี DK ลมอ่ะนะกำลังจะไต่ ผู้เล่นใหม่นะกำลังจะไต่ประมาณนะครับ3เงิน1ทองอ่ะก็ลองดูว่าเป็นไงบ้างเนาะนะครับ แต่ถ้าเชียร์นะผมเชียร์ไปทางตัวอื่นดีกว่านะถ้าจะเกิดจะเอามาเล่น RTA นะครับ แต่นี่เขามี demon ไงเขากล่าวว่านะครับเผื่อว่าตัว buff ดาบอย่างไอตัวของ ฟิตลมเนี่ยโดนแบนเนาะก็ยังมีตัวนี้นะครับที่แบบว่านี่คอย buff ดาบ buff โล่ให้นะครับโอ้โหเป็นไง น่าจะโดนคิงไฟเจาะทุกคนนะ <laughs> เรียบร้อยครับไปก่อนเพื่อนเลยครับเก็บตัวฮิวก่อนเลยนะ นี่ครับแล้วก็ฮิวมาเต็มหลอดโอ้โหยังไงจังหวะนี้เหลือแต่ตัว support DK ลมก็น่าจะ damage ไม่พอเก็บใครนะ นะครับ นี่แล้วก็ติดเกณฑ์นะลด cooldown นะครับผม นี่นะฮะมันก็ เรียกว่านะครับสรุปการใช้งานเนาะถ้าเกิดว่าใครที่จะมาเล่นนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะผมมองว่าเอาไปลงนอนสีนะครับคอย buff ดาบ buff defense ให้เพื่อนได้ลด cooldown ได้นะครับ อันที่2นะ guild war sig war พอเล่นได้ต้องใช้คำว่าพอเล่นได้ บางทีตำแหน่งเนี้ยอาจจะเป็นตำแหน่งของโทเทมลมเนี่ยอาจจะเหมาะกว่าหรือฟานอาจจะเหมาะกว่าเพราะมี buff ดาบเหมือนกันแล้วก็ มีฮิวด้วยนะส่วนน้องไม่มีฮิวนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับนะครับการรีวิวนะการใช้งานของธาตุแสงนะครับ Blacksmith สาวธาตุแสงเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวนะครับในส่วนของธาตุมืดให้ดูบ้างเนาะว่าใช้งานยังไงเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกันคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจกับปู Channel ด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม